เป็นอีกคู่จิ้นในวงการบันเทิง ที่แฟนคลับเชียร์กันหนักมากให้กลายมาเป็นคู่จริงสำหรับนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน กับนางเอกสาวณิชาณัฐนิชาที่เคมีของทั้งสองมีความเข้ากันเหลือเกิน ตั้งแต่เริ่มเล่นละครด้วยกันเรื่องแรก ประกอบกับความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ระหว่างแม่ของณิชาและแม่ของโตโน่ ก็ยิ่งทำให้หลายคนอยากให้ทั้งคู่รวมเป็นครอบครัวเดียวกัน ล่าสุด รายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ ได้เผยคลิปสัมภาษณ์ของโตโน่ณิชาที่ได้ควงคู่ออกมาเปิดใจถึงสถานะความสัมพันธ์ว่าพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว เรียกแฟนได้หรือยัง โดยหนุ่มโตโน่เผยว่าตอนนี้ผมก็อายุ สามสิบสี่ แล้ว ณิชาก็ ยี่สิบสี่ ถ้ามันใช่ มันก็คงใช่แหละครับ อันนี้ผมพูดคนเดียวไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ณิชาด้วย ผมยังอยากให้ทั้งน้องและตัวผมเองโฟกัสกับหน้าที่และงานที่เราต้องทำ แต่ในเรื่องชีวิตส่วนตัวเราไม่ได้อยากจะไปกำหนดว่าเราต้องเป็นแฟนกันไหมหรือยังไง ผมคิดว่าผมยังเหมือนเดิม ผมมีแต่ความหวังดีและความรู้สึกดีๆให้ อยากรอดูผลงานของน้อง อยากเห็นน้องมีความสุขกับการทำงาน และมีคนรักมากขึ้นเรื่อยๆ ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราเป็น ส่วนเรื่องสถานะไม่ซีเรียสเลย ว่าเขาจะให้ผมเป็นอะไร อยู่ในสถานะไหนครับ ด้านสาวณิชาเผยว่าความสัมพันธ์ของคนมันจำกัดความยากอะค่ะ คำที่ทุกคนถามมาอย่างคำว่าแฟน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนหรือเป็นยังไง หรือว่าอะไรจะบอกถึงตรงนั้น เรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ก็คือเป็นแบบนี้ หรือความรู้สึกที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ ไม่ต้องมีคำจำกัดความ คำว่าแฟนมันไม่สำคัญ มันแค่คำคำหนึ่งเท่านั้น เราก็หวังดีมีแต่สิ่งดีๆให้กันค่ะ